ทุกคลิปที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยนะครับก็หลายคลิป ผมอยากจะมาบอกว่าเบื้องหลังแห่งความสำเร็จเนี่ยก็คือผมใช้ ขาตั้งกล้องแบบไหนนะครับในการถ่ายคลิปทุกคลิปนะไอ้ที่ผมใช้อยู่นะครับตามภูมิประเทศนะก็คือว่าเป็นไม้ตั้งก็ไม้ ขาตั้งกล้องเนี่ยในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ผมก็เอามานำมาประยุกต์ใช้ยางในรถมา มัดกับไม้นะครับ แล้วก็พอไปถึงเนี่ยนะผมจะตั้งฉากไหนมุมไหนเนี่ยผมก็จะเสียบเสียบเสียบเปลี่ยนมุมผมก็จะเสียบ อันนี้คือขาตั้งกล้องแบบประยุกต์นะครับแล้วก็มันคือขามันพังนะครับไอ้ที่เป็นเวลามันอยู่ตามภูมิประเทศน่ะ เวลามันไปถ่ายในภูเขาอ่ะมันเอียงอย่างเงี้ยนะมันไม่สามารถตั้งขากล้องได้บางทีมันอาจจะตั้งได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องไปถากถางเสียเวลา ผมก็เลยใช้การแบบ เอาเอานี้ออกขาตั้งกล้องออกนะครับก็เอาไม้ เนี่ยเหลาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะถ่ายตรงไหนเสียบได้เลยเสียบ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 มันง่ายและมันรวดเร็วด้วยแล้วก็อีกขาตั้งกล้องหนึ่งเวลาเจอที่มุมสูงผมไม่ได้ใช้โลนนะครับอ่าผมใช้ในการวางโทรศัพท์หรือวางกล้องบนกิ่งไม้ แล้วก็ขาตั้งกล้องแบบธรรมชาติเนี่ยเป็นได้หมดเลยนะครับวัสดุสิ่งรอบข้างเนี่ยผมสามารถเอามาเป็นขาตั้งกล้องผมได้หมดไม่ว่าจะเป็นก้อนหิน กิ่งไม้ หรือต้นไม้ แม้กระทั่งขวดน้ำถังน้ำแก้ว ทุกอย่างเลยนะครับไม่สามารถพูดหมดได้แน่นะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมใช้อยู่ก็ ใช้คนด้วย ใช้คนในการตั้งกล้องบางทีใช้ในการถือกล้องให้ถ่ายอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ บางทีผมก็อะไรอะเวลาไปตามสถานที่ต่างๆนะครับขาตั้งกล้องอีกชนิดหนึ่งที่ผมใช้นะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับก็จะมีไม้งามใช่ไหมไม้งามแล้วก็วางโทรศัพท์ไว้ตรงกลางแล้วก็ใช้ยางรัดใช่ไหมหลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับแต่ของผมน่ะไม่ได้ใช้แบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปพาดพิงว่าของวิธีของคนอื่นไม่ดีแต่ได้ผมมาพูดถึงช่องของผมและตัวผมเองที่ผมใช้อยู่ ทุกท่านเคยเห็นไม้ไหมครับตามภูมิประเทศเนี่ยผมจะเอานะครับมีดเนี่ยไปผ่าซีกนะครับไปตัดมาหนึ่งท่อนท่อนยาวท่อนสั้นก็แล้วแต่แล้วก็จะ ฟันให้มันแหลมๆด้านหนึ่งนะครับคล้ายๆกับตัวตั้งกล้องของผมเมื่อกี้นะครับแล้วก็จะผ่าตรงกลางให้เป็นแบบนี้แล้วก็ใช้ผ้าพัน และเวลาเราจะถ่ายแนวตั้งแนวนอนผมก็จะโทรศัพท์ถ้าแนวนอนใช่ไหมใส่อย่างนี้แล้วก็ตั้งเลยเสียบเสียบเสียบเหมือนในที่ย่างปลานะแบบสมัยเก่านะใช้ไอ้ไม้หนีบไก่ย่างนั้นไม้หนีบอะแบบนั้นแหละผมใช้แบบนั้นนะครับ ก็เรื่องรอยมันก็ไม่โดนเพราะว่าเราใช้ผ้าพันไปแล้วนะครับถ้าจะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งเราก็สวมเข้าไปแบบนี้นะครับแค่นั้นเองนะที่ผมใช้อยู่นะครับ ทุกคลิปเลยนะครับที่ท่านดูอยู่นะทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดมานะครับผมใช้วิธีแบบนั้นส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะแทบจะประยุกต์ใช้เลยนะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับ ภูมิประเทศนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็ บางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะถ่ายคลิปเนี่ยก็สามารถเอาวิธีที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับเอาไป ทำได้เลยนะครับแล้วก็แอปในการตัดต่อของผมก็จะใช้อยู่สองแอปก็คือแอปของ CapCut แล้วก็ KineMaster นะครับที่ผมใช้อยู่ มันจะดีมากนะครับแล้วก็ไอเสียงที่ว่าดนตรีที่ใช้ในการประกอบคลิปนั้น มันก็จะไม่มี ติดลิขสิทธิ์นะครับถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะทำเกี่ยวกับคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถเอาวิธีของผมไปใช้ได้นะครับ ประมาณนี้ที่จะมาบอกนะ เอาไปใช้ดูนะครับ นี่แหละเบื้องหลังความสำเร็จนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ